สวัสดีครับนี่อยู่กับแชมป์สามร้อยกันในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เรามากับรถ Audi ที ที หนึ่งรุ่นครับแต่ไม่ใช่ธรรมดานะฮะคันนี้พิเศษมากๆเป็น TTS และจด TTS ครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Audi TTS ครับคันนี้พิเศษอย่างที่ผมบอกข้างต้นครับเป็นรุ่น TTS จด TTS ซึ่งจะมีน้อยมากในตลาดครับร้อยคันน่าจะมีประมาณสัก สามสิบคันไม่เกินครับที่จดเสียภาษีถูกต้องเป็น TTS เลยครับรถคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานสภาพเดิมๆเลยครับไฟหน้าเดิมจากโรงงานกันชนหน้าเดิมจากโรงงานรถเนี่ยมีริ้วรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยเป็นสะเก็ดหินต่างๆฮะเดี๋ยวเราจะการเคลียร์สีรอบคันให้ออกไปสวยๆครับล้อแม็กขอบยี่สิบครับเป็นล้อแม็ก ที ซี เอส ตรงรุ่นฮะล้อยางปียี่สิบสองครับยางใหม่สี่เส้นเลยครับเบรกเป็นเบรก MTM ครับเป็นสำนักแต่งโดยเฉพาะของรถ Audi เลยครับคันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของภายในกันฮะ ภายในซอกในเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานสติกเกอร์เดิมจากโรงงานทุกอย่างสวยครบหมดครับเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าดำแดงพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นครับและในส่วนตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้จอ command ครบหมดเบาะหลัง dog seat ใช้ได้หมดนะฮะสภาพสวยๆครับในส่วนของด้านท้ายครับมีการติดโลโก้ MTM แล้วก็ในส่วนของถ้อยเสียนะครับเป็นของ MTM วิงหลังนะฮะเป็นของ จี ที อาร์ เอส Carbon ตรงรุ่นสำหรับเจ้า Audi ที ที คันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันฮะเปิดฝาท้ายมาครับ ฝาท้ายเดิมจากโรงงานครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานแผ่นกันสัมภาระทุกอย่างเดิมจากโรงงานครบหมดครับเปิดฝาท้ายมาซอกในเดิมจากโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อครับรถสวยแน่นอนคันนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องครับคันนี้ทีเด็ดอย่างหนึ่งฮะ ต้องบอกอย่างหนึ่งครับคันนี้นะฮะมีกองคาร์บอนรถซอกในเดิมจากโรงงานคันนี้นะฮะได้เป็นตัวจูนจากโรงงานของ MTM ด้วยไม่ว่าจะเป็นโลโก้หลังเบรกทุกอย่างเป็นของ MTM หมดซึ่งจะเป็นสำนักแต่งมีไม่กี่คันในเมืองไทยนะฮะที่จะได้เป็นตัว MTM แบบนี้นะฮะสนนราคาคันนี้เป็น Audi TTS จด TTS นะฮะย้ำนะฮะราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน หนึ่งล้านสองแสน บาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะฮะ รถคันนี้มี warranty คุณหนึ่งปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนควบ อี ซี ต่างๆพร้อมสไลด์ on ฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงให้คุณหนึ่งปีเต็มครับสำหรับผมวันนี้นะฮะใครที่อยากจะได้คันนี้ติดต่อด่วน ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ไลน์ Official ของ Showroom at sign สามศูนย์ underscore garagelife เมียด้านหน้านะฮะก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง YouTube ด้วยอยากจะเป็นกำลังใจให้เราง่ายนิดเดียวครับ hashtag เอฟ ซี สามร้อย เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะสามารถพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างเพราะเราแอบอ่านทุกคอมเมนต์ครับสำหรับผมนี่แชมป์สามร้อยไปก่อนฮะสวัสดีครับ บอกเลยฮะ Audi MTM และเป็นตัว TTS แบบนี้จด TTS แบบนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นด่วนนะฮะก่อนที่คุณจะพลาด